สวัสดีครับจัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับพาน้องไก่ 6 สายพันธุ์ไปภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีและภาคใต้จังหวัดพัทลุงครับสายพันธุ์แรกนะครับไก่ไข่ลายชักเช็คกับโคโรชั่นชักเช็คครับสายพันธุ์ที่ 3 เป็นไก่ดำเคยูภูพานสายพันธุ์ที่ 4 เป็นตระกูลออสตรโลปคือสีบลูแล้วก็สีดำนะครับแล้วก็สายพันธุ์ไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคครับผมมาดูกล่องแรกกันนะครับโดยกล่องแรกนะครับจะไปภาคใต้นะครับผมอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับโดยสายพันธุ์นี้จะมี 2 กล่องด้วยกันนะครับกล่องแรกนะครับจะเป็นสายพันธุ์ไก่ไข่และเช็คเช็คนะครับแล้วก็ไก่ไข่โคเรชั่นชักเช็คนะครับผมนี่เป็นไงครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นโตนะครับก็แยกเพศได้เรียบร้อยนะครับผมสายพันธุ์นี้นะครับจะมีเป็นไก่ที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับแล้วให้ไข่ฟองใหญ่ดูลักษณะนะครับจะเป็นตัวสีขาวและมีสร้อยคอสีดำแล้วก็สีออกชมพูนะครับนี่เป็นไงครับน่ารักมากนะครับผมรอผัดขนนิดนึงนะครับก็จะเป็นไก่ที่ไข่ที่มีโครงสร้างใหญ่นะฮะนี่เป็นไงครับสวยหล่อเลยนะครับผมนี่ก็ใส่กล่องแบบนี้เลยนะครับสำหรับภาคใต้นะครับเดินทาง2วันนะครับผมยังไงครับอันนี้ข้างหน้าก็เป็นลายชักเช็คนะครับมาดูกล่องที่2นะครับก็จะไปอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเช่นเดียวกันนะครับก็คือไก่ไข่ออสตรโลปนะครับผมออสตรโลปจะมี2สีด้วยกันนะฮะก็คือสีดำกับสีบลูนะครับนี่รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นอายุประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับยังไงครับก็จะเป็นผู้1เมีย2นะครับอย่างละสีเลยนะฮะสายพันธุ์นี้นะครับเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ให้ไข่ไวและดกอันนี้สีบลูนะครับผมส่วนตัวนี้คือสีดำนะครับนี่เป็นไงครับมีความน่ารักเหมือนกันเลยนะครับสองสายพันธุ์นี้ครับเลี้ยงรวมกันได้นะครับลูกออกมาก็จะเป็นคนละสีคือสีบลูกับก็สีดำนั่นเองนี่ดูลักษณะใกล้ๆนะครับน่ารักมากเลยรูปร่างของเขานะครับจะมีความอ้วนกลมนะครับผมและที่สำคัญคือไม่ดุร้ายด้วยนะฮะแล้วก็ไข่ดกนะครับสายพันธุ์นี้นะครับปรับตัวได้เก่งนะครับผมนี่เราก็วางบนกล่องเหมือนกันนะครับเราก็ใส่ไก่ให้พอกับพื้นที่กล่องนะครับผมนี่เดินทาง 2,000 ปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับจะไปภาคตะวันออกนะครับก็คืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นไงครับชุดนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่5สายพันธุ์ด้วยกันนะครับโดยสายพันธุ์แรกนะครับจะเป็นไก่ไข่โคโรชั่นชักเชกนะครับผมแล้วก็มีไก่ออสตรโลปสีดำแล้วก็สีบลูนะครับแล้วก็มีไก่ไข่บราพิมัสล็อกแล้วก็ไก่ดำคิยูพานนะครับนี่อันนี้เป็นออสตรโลปนะครับสีบลูนะครับผมส่วนนี้เป็นออสโตสีดำแล้วก็โคโรชั่นชักเชกนะครับนี่เป็นไงครับส่วนข้างล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นออสตราลอปนะครับผม นี่คือบาร์พลีมัทร็อคนะครับ จะเป็นขนลายขาวดำแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นตัวผู้นะครับ นี่เป็นไก่ดำเคยูภูพานนะครับ ขนขาวแต่เนื้อดำนะครับ นี่คือเลี้ยงง่ายโตไวนะครับ นี่เราก็ใส่กล่องแบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้แข็งแรงแยกเพศได้แล้ว แล้วก็ สามารถที่จะเป็นนำเลี้ยงต่อนะครับผม นี่เป็นโคไลซักเช็คนะครับ โตมาจะสวยแบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ นี่หล่อมากเลยนะครับ ไก่ไข่ไลซักเช็คนะครับ มีต้นกำเนิดมาจากอังกฤษนะครับ ดูนะครับ โครงสร้างใหญ่แล้วก็มีขนขาวตัดกับสีดำเป็นสร้อยคอปลายปีกแล้วก็ปลายหางนะครับ ไลซักเช็คนะครับ ก็จะมีโคโรนะครับ นี่เป็นสร้อยคอออกสีเทาอ่อนหรือสีชมพูนะครับ เห็นไหมครับ โครงสร้างใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไก่ไข่โคโรเนชั่นซัสเซ็กซ์นะครับ เป็นไก่โครงสร้างใหญ่และให้ไข่ฟองใหญ่ มีความน่ารักนะครับ มีความละมุนด้วยนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็น Blue Australorp นะครับ นี่เป็นไก่ไข่ออสตราลอปสีบลูนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ สวยหล่อมากเลยนะครับผม โตมานะครับ ก็เลี้ยงง่ายนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ให้ไข่ไวนะครับ เมื่ออายุที่ 4 เดือนถึง 4 เดือนครึ่งก็เริ่มไข่แล้วนะฮะ นอกจากสีบลูแล้วก็มีสีดำนะครับ เขาเรียกว่า Black Australorp นะครับ ก็จะเป็นสีขาวดำ สีดำเลื่อมทั้งตัวนะครับ นี่เป็นไงฮะ เท่เลยนะครับ อันนี้ก็ให้ไข่ดกเหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนไก่ไข่ Blue Australorp นะครับผม เป็นไงครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งสุดท้ายนะครับ คือ ไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคนะครับ นี่เป็นขนลายขาวสลับดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ได้เป็นไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคต้นกำเนิดมาจากอเมริกานะครับ ให้ไข่ดกฟองใหญ่เหมือนกันนะครับผม นี่เป็นไงครับ และอีกสายพันธุ์สุดท้ายนะครับ ลืมบอกก็คือไก่ดำเคยูภูพานนะครับ เป็นไก่ดำขนขาวแต่เนื้อดำนะครับ ดูนะครับ ดูตัวผู้นะครับ เป็นครับหล่อมากเลยนะครับผม สายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็ไข่ดกเหมือนไก่ไข่นะครับ หากเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจเพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ